สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ Welcome to Best Friend Best Food Channel นะจ๊ะ วันนี้เราทั้งสองคนจะพาเพื่อนๆมากินร้านข้าวค่ะ ร้านข้าวอยู่ในตัวเมืองนะคะ อยู่ใกล้ๆเมลเบิร์นเซ็นทรัล เดินมาแป๊บเดียวเองจ้า มาจ้ะเราขึ้น map ให้ดูเลย ร้านนี้นะจ๊ะ เป็นเมนูเด่นเรื่องอาหารเหนือจ้ะเพื่อนๆ โอเค เมนูแรกนะคะ วากู beef ข้าวซอย เมนูที่สองนะคะ fried chicken ข้าวซอยจ้า เส้นเหนียวนุ่มน่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงจ๊ะ หิวกันไหม โอเค ต่อไปนะคะ เป็นเมนูขนมจีนน้ำเงี้ยว แล้วก็ไปที่ขนมค่ะ บานอฟฟี่จ้า อันนี้อร่อยมากเลยเพื่อนพิมพ์กินหมดเลย ต่อไปนะคะเป็นลอดช่องรวมมิตรบิงซู โอเคจ้ะเพื่อนๆ เรามารับชมหน้าตาการเสิร์ฟ decoration ของอาหารร้านนี้กันเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เขาจะเสิร์ฟอาหารตรงกลางนะคะ แล้วก็มีเครื่องเคียงรอบข้างค่ะเพื่อนๆ ส่วนบานอฟฟี่นะคะ ก็จะเป็น toast เป็น banana นะคะ แล้วก็เป็นครีม on top ราดด้วยคาราเมล อร่อยมากๆค่ะ โอเค อันนี้เป็นข้าวซอยวากู beef จ้า ส่วนอันนี้นะคะเป็นน้ำเงี้ยว หอมน่ากินมากๆเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวร้านอาหารไทยร้านใหม่นะคะ ชื่อว่าร้าน
ข้าว
ค่ะ ร้านข้าวนะคะ ก็จะเป็นร้านอาหารแบบแนวแบบอาหารเหนือเหนือเนาะ
ใช่เพื่อน
วันนี้เราไปกินอะไรกันมาคะพิมพ์ใจ
วันนี้เราไปกินข้าวซอย มีข้าวซอยวากู beef ข้าวซอย fried chicken แล้วก็กินอะไรนะ ขนมจีนน้ำเงี้ยว
เหนียว
อืม จะบอกว่าเดี๋ยวเพื่อนพิมพ์อาจจะรีวิวอาหาร ส่วนเพื่อนอ้อมจะรีวิวขนมนะจ๊ะ
ได้เลย
เมนูแรกเลยนะคะก็คือข้าวซอย เราสั่งข้าวซอยวากู beef เนาะ ส่วนตัวจะบอกว่าคิดว่าข้าวซอยอ่ะอร่อย อันอันนี้ชอบมากเลยค่ะแบบนัวมากเลยอ่ะ แล้วก็แล้วก็อันเนี้ยส่วนตัวนะเราเรามีความรู้สึกว่าก่อนที่เราจะมาร้านนะเพื่อนอ้อมส่งเมนูให้เรากินเนาะ
ใช่ใช่
เราชอบเจ้าของร้าน ชอบเชฟ ชอบอะไร whatever ไม่รู้ เรามีความรู้สึกว่าเขาครีเอทีฟในการคิดเมนูมากเลยเว้ยปกติอะบ้านเราเมืองเราก็จะกินข้าวซอยไก่ถูกปะ
ถูก
ข้าวซอยมีข้าวซอยเนื้อกับไก่เนาะแต่ว่าเราชอบแบบเมนูร้านนี้มากเลยเขามีข้าวซอยดงคัตสึข้าวซอย fried chicken ข้าวซอยกุ้งข้าวซอยวากู beef เหมือนแบบเมนูให้เลือกหลากหลายอย่างเงี้ยเออแล้วส่วนตัวนี้เราชอบความครีเอทีฟของของเจ้าของร้าน ภาพรวมก็คือชอบข้าวซอยแล้วว่าข้าวซอยอร่อยจ้า ส่วนขนมจีนน้ำเงี้ยว อันเนี้ยเพื่อนๆออกตัวก่อน คุณแม่คุณยายเป็นคนลำปาง เรากินขนมจีนน้ำเงี้ยวมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่จำความได้ก็คือปลาทูอะไรอย่างเงี้ย ภาพรวมนะก็คือว่าขนมจีนน้ำเงี้ยวอร่อยดี เข้มข้นแต่ว่าติดเค็มไปนิดนึงจ้า แต่นอกนั้นภาพรวมก็คืออร่อยดีจ้า ขนมเลย
ต่อไปเราก็จะรีวิวขนมนะคะ ขนมที่เราสั่งมากินวันนี้ก็คือเป็นบานอฟฟี่ใช่ไหมคะบานอฟฟี่อ่าก็จะเป็น
บานอฟฟี่
toast แล้วก็มีไอติมข้างบนแล้วก็เป็นคาราเมล แล้วก็มีกล้วยหอม แล้วก็มีวิปครีมฟูๆอันนี้ให้สิบไม่หักนะคะ เพราะว่าขนมแต่ใครชอบแนวหวานเนี่ยได้สั่งอันนี้เลยค่ะ มีความกรอบแล้วก็หวานหวานเข้มข้นของคาราเมลอร่อย ถือว่าให้สิบเลยค่ะ อันที่สองเราสั่งบิงซูรวมมิตรนะคะ บิงซูรวมมิตรก็จะเป็นแบบรวมมิตรแบบลอดช่องอะค่ะ เราชอบการแต่งจานของเขาก็คือเหมือนใช้จานเนาะปกติเราจะเห็นบิงซูเป็นถ้วยๆเนาะตอนแรกเราก็งงทำไมมาเป็นจานกินยากจังเลยอะไรอย่างเงี้ยอ๋อเขาให้เห็นสีสัน texture ของอาหารแล้วก็สีก็คือตรงกลางมันบิงซูสีขาวเนาะมันจะเป็นเหมือนไอติมกะทิง่วนๆอะไรเงี้ยแล้วก็มีทับทิมกรอบสีแดงมีลอดช่องสีเหลืองมีขนุนสีเอ้ยลอดช่องสีเขียว <laughs> ขนุนสีเหลืองทำให้เห็นสีสันของจานออกแนวแบบเออว่ะครีเอทีฟเหมือนญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เอ อ
แต่ว่าเราช้อนมันเล็กไปกินไม่มันเลย
ใช่ค่ะเราเราว่าเราปากใหญ่เรากินเยอะ
ใช่ อันนี้อร่อยมาก เต็มสิบไม่หักชอบมากเลย บิงซูลอดช่องต้องไปลองนะ
เอออร่อยจริงเนาะ
จริง
เราว่าขนมดีมากเลยอะเพื่อน
ดีดี
ดี โอเค วันนี้เราต้องส่งคนไปก่อนแล้วนะ
บ๊ายบายเจอกันทริปหน้านะ
จ้า เดี๋ยวเราไปกินอะไรจะเอามาบอกเพื่อนๆเนาะ
ใช่ใช่เลย
ใช่โอเค บาย
บ๊ายบายจ้า
เจอกัน วันนี้เราทั้งสองคนก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยจ้า